รู้ไว้ซะด้วยว่าเสื้อผมอะราคาเท่าไหร่ กราบเสื้อผมเดี๋ยวนี้เลยนะ
อ๋อ นี่ตั้งใจหลอกขายโน้ตบุ๊กที่มันไม่ดีให้ผมใช่ไหม
คนที่จะมาสมัครในตำแหน่งเซลล์ได้ ต้องจบวุฒิปริญญาตรีเท่านั้น
ผู้จัดการคะ ตอนเนี้ยมีปัญหาใหญ่แล้วค่ะ
ขอโทษนะคะ
นี่แกไอ้บ้านนอก มาเดินชนผมได้ยังไงเนี่ยไม่ดูตาม้าตาเลยหรือไงฮะ
ฉันขอโทษจริงๆค่ะ
แล้วจำใส่กะโหลกอ่อนๆของแกไว้เลยนะรู้ไว้ซะด้วยว่าเสื้อผมอะราคาเท่าไหร่ กราบเสื้อผมเดี๋ยวนี้เลยนะ
ถือว่าขอโทษนะคะพอดีฉันรีบอะถือว่าฉันขอโทษไปแล้วนะคะ
จะไปไหนมากราบเสื้อผมก่อนในบ้านนอก
สวัสดีค่ะ ฉันมาสัมภาษณ์งานในตำแหน่งเซลล์ค่ะ ให้ฉันขายให้ดูเลยไหมคะ นี่นะคะ เป็นขนมยี่ห้อใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันยังไม่ทันรู้จักเธอเลย แนะนำตัวก่อนสิ
ได้เลยค่ะ ฉันชื่อธิดาวงอาชา ชื่อเล่นชื่อเบียร์ อายุ ยี่สิบ ปี เรียนจบม หก มาจากโรงเรียนโคกอีแลงค่ะ
ฮะ เรียนจบแค่ม หก เองเหรอ แล้ว เธอจบมาจากโรงเรียนอะไรนะ อะไรโค้งอีโล่งเหรอ
เอ่อ โคกอีแลงค่ะ
อืมอืม ดูจากการแต่งตัวละ นี่มาจากบ้านนอกใช่ไหม นี่ ดูหรือเปล่า ว่าบริษัทของเรา คนที่จะมาสมัครในตำแหน่งเซลล์ได้ เขาต้องเรียนจบวุฒิปริญญาตรีขึ้นไปเท่านั้น ถ้าต่ำกว่านั้นน่ะ ฉันไม่รับเข้าทำงานหรอกนะ นี่เธอไม่ได้อ่านรายละเอียดการสมัครงานเลยหรือไง
อ่านค่ะ แต่ว่าฉันเนี่ยมีประสบการณ์โชคโชนเลยนะคะผู้จัดการ แบบเนี้ยแสดงว่าฉันก็มีคุณสมบัติจริงไหมคะ แล้ว ผู้จัดการอะเริ่มขายมาตั้งแต่ตอนไหนล่ะคะ อย่างฉันเนี่ยนะ เริ่มมาตั้งแต่มสองแล้วค่ะ ก็ ขายพวกกิ๊บติดผม ยางมัดผม ให้กับพวกเด็กผู้หญิงในโรงเรียน ขายลูกแก้วกับไฟแช็กให้กลุ่มผู้ชายด้วยนะคะ เพราะฉันรู้ค่ะว่าใครต้องการอะไร
แค่นี้เองเหรอ
อ่ะ แล้วล่าสุดฉันก็ขายผลไม้สดปอกพร้อมทานด้วยค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าฉันอะ มีประสบการณ์มาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว
นี่ ฉันจะบอกให้เธอจำเอาไว้เลยนะ ว่าต่อให้เธอมีประสบการณ์มากมายแค่ไหน แต่ถ้าเธอคุณสมบัติไม่ผ่าน ฉันก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องรับเธอเข้ามาทำงานที่นี่หรอกนะ
นี่คุณจะบอกว่า ฉันไม่สามารถเป็นเซลล์ที่บริษัทนี้ได้งั้นเหรอคะ ถึงฉันจะจบแค่ม หก อะ แต่ว่าฉันมีประสบการณ์โดยตรงด้านการขาย พวกที่เรียนจบสูงๆอะก็ใช่ว่าจะมีประสบการณ์นะคะ
ฉันว่าคุณอย่ามาทำให้ฉันเสียเวลาดีกว่าค่ะ เชิญออกไปได้ละ
ผู้จัดการคะ ตอนเนี้ยมีปัญหาใหญ่แล้วค่ะ คือลูกค้าเขามาโวยวายบอกว่าโน้ตบุ๊กสิบเครื่องที่ซื้อไปอ่ะมีปัญหาหมดเลยค่ะ แบบเนี้ย เราจะทำยังไงกันดีคะผู้จัดการ
งั้นเอางี้ไหมคะ ให้ฉันอะจัดการให้เอง ลูกค้าอยู่ไหนเหรอคะ
อยู่หน้าร้านอ่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันจัดการให้นะคะ
ทำไมมาช้านักวะ คอมก็กาก ซื้อไปได้ไม่นานก็พัง
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรให้เราช่วยไหมคะ
มาก็ดีแล้ว ร้านคุณนี่มันยังไงกันนะ ผมซื้อโน้ตบุ๊กไปทำไมเปิดไม่ได้ อ๋อ นี่ตั้งใจหลอกขายโน้ตบุ๊กที่มันไม่ดีให้ผมใช่ไหม
เออคือ ลูกค้าคะดิฉันเป็นผู้จัดการของร้านนี้เองค่ะ คือมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะคะ
คือ คุณลูกค้าซื้อโน้ตบุ๊กไปตั้งแต่วันไหนเหรอคะ แล้วได้พกใบเสร็จมาด้วยหรือเปล่า
ก็ซื้อไปเมื่อวันก่อน ส่วนใบเสร็จเหรอ อ่ะ
คุณลูกค้าได้พกโน้ตบุ๊กมาด้วยไหมคะ ทางเราจะได้เช็คให้ค่ะ
ก็เครื่องนี้ไง
งั้นเดี๋ยวฉันดูให้เลยนะคะ
อืม
ไม่ทราบว่าตอนที่คุณลูกค้าซื้อไปเนี่ย เครื่องเปิดปิดได้ปกติหรือเปล่าคะ
มันก็ปกติแหละ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ดีๆมันก็เปิดเครื่องไม่ได้ ผมเลยไม่เข้าใจจริง
เท่าที่เช็คดูแล้วเนี่ย น่าจะมีปัญหามาจากตัวเมนบอร์ดค่ะ พอดีว่ารุ่นเนี้ยค่อนข้างมีปัญหาเรื่องนี้บ่อย เดี๋ยวทางเราจะเปลี่ยนเมนบอร์ดให้ แล้วลูกค้าก็เอาไปใช้ได้เหมือนเดิมเลยนะคะ เออแต่เหมือนเมื่อกี้ได้ยินว่าคุณลูกค้าซื้อไปทั้งหมดสิบเครื่องหรือเปล่าคะ
ๆ ใช่
งั้นทางเราต้องรบกวนคุณลูกค้าเอาโน้ตบุ๊กทั้งสิบเครื่องเนี่ยมาเปลี่ยนตัวเมนบอร์ดได้เลยค่ะ เพื่อที่จะได้ใช้งานอย่างไม่ติดขัด เพราะว่าทางร้านเราอ่ะมีรับประกันสามสิบวัน คุณลูกค้าตกลงตามนี้นะคะ
เออได้ เดี๋ยวเอาไว้วันหลังจะเอาเครื่องมาให้แล้วกัน
ได้ค่ะ งั้นวันนี้เปลี่ยนแค่เครื่องนี้ก่อนนะคะ
อืม
เข้าใจมาก สักครู่นะคะคุณลูกค้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณลูกค้า
ส่วนเครื่องที่เหลือเนี่ยเอาตามมาได้เลยนะคะ
ได้ ยังไงก็ขอบคุณมากนะ นี่คุณเก่งนะเนี่ย เป็นพนักงานซ่อมเหรอ
เอ่อ คือ เขาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายขายคนใหม่ของที่นี่ค่ะ
อืม คุณผู้จัดการนี่ตาถึงนะเนี่ย มีผู้ช่วยที่แบบมีความรู้ความสามารถ บริการก็ดี พูดก็เพราะ แบบเนี้ยน่าชื่นชม
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ นี่ค่ะโน้ตบุ๊กของคุณลูกค้า ทางเรายินดีมากเลยนะคะ ลิน ไหนล่ะใบประกันของลูกค้า
นี่ค่ะผู้จัดการ
นี่เป็นใบรับประกันของทางร้านเรานะคะ
ร้านของคุณนี่สุดยอดจริงๆเลยเนี่ยแก้ปัญหาให้กับผมได้ แถมบริการก็ดี เอาไว้เดี๋ยวผมจะแนะนำเพื่อนของผมนะที่ทำธุรกิจอะมาซื้อโน้ตบุ๊กร้านคุณแล้วกัน
ทางเราต้องขอบพระคุณคุณลูกค้าเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ไว้วางใจและซื้อโน้ตบุ๊กกับทางร้านเรา
อืมอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะ
ค่ะ
นี่ ฉันตัดสินใจแล้วนะ ฉันรับเธอเข้ามาทำงานที่นี่ ในตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายขายคนใหม่
จริงเหรอคะผู้จัดการ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่ได้นะคะผู้จัดการ ตำแหน่งผู้ช่วยอ่ะมันคือตำแหน่งของฉันจะมาแย่งแบบเนี้ยไม่ได้หรอกค่ะ แล้วนางคนเนี้ยนางก็มาทีหลังอ่ะ ฉันไม่ยอมค่ะ
ฉันว่าเธอ กลับไปอยู่ตำแหน่งฝ่ายขายเหมือนเดิมดีที่สุดละ เพราะเท่าที่ฉันเห็นแล้วเนี่ย ตั้งแต่เธอมาทำงานอยู่ที่นี่ ฉันยังไม่เห็นเธอขายโน้ตบุ๊กได้สักเครื่องเลย เธอนี่มันเก่งแต่ปาก ดีแต่พูดจาประจบสอพอ จริงไหม
อืมไม่ใช่แบบนั้นนะคะผู้จัดการ คือคือฉันอะทำงานที่นี่มานานแล้ว ฉะนั้นฉันก็ต้องทำตำแหน่งเดิมเท่านั้นค่ะ
ไม่ต้องพูดมาก แค่ฉันลดตำแหน่งให้เธอเนี่ยก็บุญหัวละ ถ้าไม่ติดว่าเธอท้องเนี่ย ฉันไล่เธอออกไปตั้งนานแล้ว ได้ข่าวว่าเธอจบตั้งปริญญาตรีไม่ใช่เหรอ แต่ทำไม ถึงมีความรู้ความสามารถ น้อยกว่าคนที่จบม หก อีกล่ะ งั้นเธอก็ไปเรียนรู้งานมาเพิ่มเลยนะ
ค่ะ
แล้ว เธอชื่ออะไรนะ
ฉันชื่อเบียร์ค่ะ
อืม ดี งั้นวันพรุ่งนี้ มาทำงานที่นี่ ห้ามสายด้วยล่ะ
ได้เลยค่ะ
ไปสิ
ค่ะ